ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านครับ เชฟยันมาแล้ว ก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบางปะโอนกรุบกรุบกันเนี่ยเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบพระเดชพระคุณทุกทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมช่องเชฟยันมาแล้วแล้วก็ช่องเครือข่ายของเราช่วงนี้นะครับ YouTube เหมือนกับปิดการมองเห็นของช่องผมนะครับทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นคลิปผมน้อยลงนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไง อยากจะถามท่านผู้ชมนะครับ ว่าท่านผู้ชมเห็นคลิปผมแบบไหนแจ้งเตือนหรือว่าค้นหาเองนะครับ ยังไงก็ตามแต่คอมเมนต์มาหาผมด้วยนะครับเด้ออยากรู้เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะมาแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ กับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกหัวข้อข่าวว่าจังไดหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่สลายแล้ว รายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ จากการที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อหาไปทำอะไรกับศพน้องชมพู่นะครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งมันรู้สึกจุกอึกกับข้อหานี้เลยทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศนะครับ ที่รักความยุติธรรมเนี่ยคงจะมีความรู้สึกไม่ต่างกันกับผมแน่นอนเลยนะครับ อีปอบนั่นคงจะหัวเราะชอบใจนะครับเนาะอีผากกีมึงเอ้ยแต่ถ้าหันมามองหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะครับ น้ำตาตกลงในท้องปกปกปกแน่นอนเลยนะครับ ถึงตาชาญกับยายสมควรนะครับ จะพูดได้ยิ้มได้ให้ทุกท่านสังเกตแววตาของสองตายายนี่สิครับ มันปนไปด้วยความเครียดนะครับเนาะผมเข้าใจนะครับ หัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งไม่ต่างกันกับผมแน่นอนนะครับ ผมรักลูกผมขนาดไหน ตาชาญยายสมควรก็รักลูกแก่ขนาดนั้นนะครับเนาะคงไม่มีใครพ่อแม่คนไหนนะครับ ทนได้นะครับ เมื่อลูกถูกกระทำขนาดนี้นะครับ เรื่องคดีน้องชมพู่นะครับ ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมป้าแตนถึงเพิ่งจะโดนข้อหานี้มานะครับอึ้งกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ เส้นหมอยเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆหากินหัวเงยสรุปว่าต้องเอาสองผัวเมียนี้ให้ได้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันถึงจะจบ อีปอบนั่นก็โอ้โหสร้างความเดือดร้อนไปหมดนะครับ คนมันเลวครับ มันเลวมาดูสันดานจริงๆนะครับ ไม่มีสังคมที่ไหนนะครับ เขาจะยกโทษให้ ขนาดลุงพลกับป้าแตนนะครับ ไม่ใช่ญาติฝ่ายไหนของผมนะครับ แต่ว่าผมก็เสียใจ เสียใจแทนจริงๆนะครับ เสียใจแทนลุงพลกับป้าแตนแล้วก็เสียใจแทนตาชาญกับยายสมควรด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องนี้มันดูแปลกๆท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับผมสังเกตมานานแล้วนะครับว่ามันแปลกนะครับเริ่มตั้งแต่นู้นลุงพลดังเป็นซุปตาครั้งแรกนะครับคือดังกว่าดาราหลายคนก็แล้วกันนะครับกระทบถึงวงการตลกเลยทีเดียวนะครับตลกบางคนยังออกมาว่าอีหยังว่าบักพลมันเป็นผู้ใดมันคือดังแท้กูคือว่าดังกูเป็นดารากระดอกกระเดี้ยในช่วงนั้นนะครับเวลาผ่านมาแป๊บเดียวนะครับทางสภาเขากำลังถกเถียงกันเรื่องงบประมาณซื้อเรือดำน้ำอ้าวเผลอแป๊บเดียวนะครับลุงพลนะครับโดนออกหมายจับซะแล้วคือข่าวลุงพลนะครับดังกลบเรือดำน้ำโดยปริยายนะครับประท้วงปิดถนนกันแทบตายที่อนุสาวรีย์ช่วงนั้นท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเนาะข่าวลุงพลนะครับกลบคนปิดถนนได้แปลกครับแต่จริงครับท่านผู้ชมจะไม่ให้คิดมันก็อดคิดไม่ได้ท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับมันแปลกอ่ะยังไม่จบแค่นั้นนะครับข่าวบักโจ้ถุงดำนะครับดังตุ้ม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 ขึ้นมาอ้าวลุงพลโดนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกแล้วข้อหาอะไรเจตนาฆ่าคนตายมาตรา288ต่อมานะครับสภากำลังถกเถียงกันจกด่ากันนะครับพรรคพลังประชารัฐนะครับกำลังโศกันจกด่ากันไม่ไว้วางใจกันแทงด่ากันลุงตู่โดนกดดันอย่างหนักอ้าวมาแล้วป้าแตนโดนแจ้งข้อหาซะงั้นดูสิครับความคิดส่วนตัวผมนะครับบักโจ้ถุงดำเนี่ยถ้าให้การมีประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับอาจจะมีการลดโทษให้เหลือครึ่งหนึ่งคราวนี้แหละครับคนบ้านกกอกเนี่ยต้องมีคดีเพิ่มแน่นอนสาธุให้อีปอบนั่นโดนกระทืบเด้อให้เป็นข่าวเด้อจะได้กบข่าวบักโจ้ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับฟังเสียงความรู้สึก FC ทางโคราชนิดหนึ่งนะครับเขารักความยุติธรรมเหมือนกันนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ยังไงฟังนิดนึงเชิญครับ
หมาลุงพลมันจะได้หมดไง มันบอกว่าจะมาจับเด็กอีกไง
เหรอ <laughs>
ก็อ่านข่าวอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เออมาจะมาจับเด็กอีกแล้ว
ใช่ มันจะมีหมายออกมาจับเด็กอีกแล้วดู ใน YouTube อะนะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ของป้าเต็นใช่ไหม
ครับ
เออแล้วพี่มันนึกว่าอ้าว มันยังเหลือหมาลุงพลเนี่ยให้มันเอาไปให้หมด เข้าใจไหม
<laughs>
มโหน่ะมโหน่ะพี่
โอ้โห พี่น้องทางโคราชโมโหเราสิ
นั่นเดียโอ้ใครเขาจะดูเนาะไม่ใช่เขาไม่ดูพี่เนี่ยติดตามมาตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
ก็เลยมาเทพ มาชอบใจของ เทพยันที่อ่านข่าวนะมันก็มีมุกตลกบ้างอะไรบ้างเนาะมันก็ไม่เคร่งเครียดเกินไปแล้วมันก็ไวด้วย
ครับผมไม่อยากทำอะไรมันยาวครับผมเดี๋ยวมันมีโฆษณาขั้นไง
ยัง ดีแล้วดีแล้วทำแบบนี้พี่ชอบบางคนเนี่ย
ครับผม
ไม่รู้จะเท่าไหร่ยืดเยื้อบางคนก็ไม่มีเหตุผลแบบว่า
ครับ
ไอ้ไม่มีภาพอะไม่มีภาพเขาก็ยังถ่ายอยู่นะ
ครับ
นั่นแหละคุณเทพจันทร์มีเหตุผลมากกว่าจะมี
ขอบพระคุณมากครับ
หลายอย่างอะเนาะพี่ก็เลยชอบ
ขอบพระคุณมากครับ
จะเปิดดูทุกช่องของในเครือข่ายมาแล้วน่ะ
ครับผม
ก็ทำ ทนายอะไร
ทนายเอหอหมอ
ทนายหัว นั่นแหละนั่นแหละ เขาก็
ครับผม
ดูเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผม
สู้นะคุณเทพยันพี่ชอบ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร เมียนเสดยคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับเด้อ สถานีต่อไปอยากรู้ว่าจะเป็นข่าวอะไรนะครับ มองมาหน้าจอกดติดตามพวกเรา แล้วเจอกันอีกสักครู่ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน